สวัสดีครับกับผมอีกแล้วกับกีตาร์เช่นเคยเอ้ยไม่ใช่ครับกับ BRB Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมา เล่นไมค์ครับ กันอีกตามเคย นะครับไมค์ครับเซิร์ฟนี้ผมก็จะเล่นเหมือนเดิมครับเซิร์ฟโกงของเรานี่เอง นะครับ เราก็จะไปเล่นกันสักหน่อยนะมันเป็นจากเกมเล่นสักหน่อย ดีครับผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับรออัดคลิปอย่างเดียวครับ โอเค ใครเปิดประตูทิ้งไว้วะ จะมา ทำแอบค้นอะไรหรือเปล่าวะ เปล่าครับผมไม่ได้ค้นอะไรครับ มีพิรุธนะเนี่ย โอ้ย มีพิรุธนะเหรอ มันจะจับตาดูแกมันจะเปลี่ยนประตูใหม่ ขอดูเจ้าม้า ครับมันสองลูกกระจกผมอยู่นะครับ มันมีพิรุธมากเลย นั่นครับนั่นที่ผมวงกลมไปอยู่นะ นี่ผมวงกลม ไปอยู่นะครับ เจ้าม้าผมว่ามันมีพิรุธยังไงไม่รู้ นายมีพิรุธหรือเปล่าว้าว้าว้า กล่าวหาคนผิดแล้วครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมไม่มีจริงๆไม่มีพิรุธแล้วผมก็ไม่ได้เข้าบ้านด้วยนะจะบอกไว้ให้ ผมยังอยู่เฉยๆกินหญ้าอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก้มหน้าลงเนี่ย ไม่มีก็ดีละ ฉันจะให้อาหารแกนะ นี่แกทำความดี เฮ้ย ผมชอบอาหารนี้มากเลยนะครับ ขอผมหน่อยครับขอสักคำหนึ่ง อ่ะเอาไป โอเคเอาเชือกออกก่อน เอาเชือก กิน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  กินกิน ฉันบอกให้แก กินดิ กิน กิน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  ฉันบอกให้แกกินไงเว้ย แกไม่หิวเหรอ
เอากดมองอ่านนี่
ไม่ครับ
กดเข้าไปอันนี้ก่อน โมเมนต์เดี๋ยว นี่ มันเห็นเอ้าดีมันดี
ไม่ฉัน มานี่เลยเจ้าม้า ฉันว่าแกดื้อมากเลย บ่ายโมง49เลย
หาสิจ้ะ
ไม่เลย ไม่เลย มานี่เลยอยู่นิ่งๆซะนายจะตีฉันเหรอมาดิฉันไม่กลัวหรอกเว้ยอย่างนาย มันกาก นายกินแอปเปิลทองด้วยเหรอ มากินแอปเปิลทอง ฉันกินเองนี่หว่า ช่างเถอะฉันจะขี่ขออาสานายไปด้วยหน่อย มาเลยครับมาเลยครับ โอเคอาสานายไหนนะ
ไม่คะมันก่อนดีกว่า
ทำบ่มีเน็ต
ปล่อยเนี่ยทำไมที่ซื้อไหม ปล่อยเนี่ยที่ซื้อตกตรงนี้
มันบ่ได้
แน่ใจ
แน่ใจ มันต้องมีเน็ตเท่านั้น โอ้โหจะมาฉันจะขี่นายจะขี่นาย จะขี่นาย บายเจ้าหัวอ้าว
ยอมทำแบบนี้ยัง
36
มันต้องไปแบบนั้น เขาไปชาร์จไว้ไปมันแรงไปไปบ่ายสามมันไปไป ไปหลินอย่างอื่น
ว่าแล้วมันสิเล่นหยังล่ะเนี่ยมาคลิปอยู่เนี่ย
หลินทำเจ้าของ
บัว นี่นะบี้ เออฉันจะขอนายพาฉันไปตรงเหมืองหน่อย มีรั้วเยอะไหมเนี่ย ขอสักกันหน่อย ไป ขอรั้วหน่อยรั้ว โอเค ขอรั้วก่อน ไป
อันนี้นะเขายังไม่มี
โอ้โหตั้งไม่เป็นแต่ไหนนะ
ใช่ไม่พ่อ พ่ออ่าน
กับ
ตกน้ำมันไปเล่นแล้ว
หู้แล้วแม่ก็ว่าเลยว่าแม่นบอก พี่ นี่ตามทอดไปเลยดีกว่า ฉันอยากจะไปถ้ำที่ ต้องการแล้วล่ะ ฉันไม่กลัวหรอก แต่ว่านายอยู่ตรงนี้ห้ามลงไปไหนนะขบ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  เฮ้ยตรงนี้ก็มีเมืองเหรอวะ ใช่แล้วครับผมไม่เห็นตั้งนานแล้วครับ วางไว้ตรงนี้ ลง ทำยังไง ทำไมมันแหลกจังวะ ชุบ ผมอะไรพี่เพชร อ๋อ
ที่ไม่จอมเป็นจริง
อะไรอะไร จะไปตลาด ไม่หมดไม่เป็น
โอเคไหม
โอเคนะบ๊ายบายโอเคครับเดี๋ยวผมรออยู่นี่นะครับโอเค ฉันไปแป๊บเดียวไม่นานหรอก
แต่นานนิดหนึ่ง
ฉันไปหาสาวแป๊บเดียว
หาที่ต้นข้าวนั่นเหรอ
ไม่ใช่ เฮ้ย เริ่มมีวี่แววแล้วเฮ้ยขวาร้ายซ้ายดีเฮ้ย ขวาร้ายซ้ายดีทางนี้เว้ย ซ้ายดีซ้ายดี เฮ้ยเฮ้ย มันซอสนี่ว่า กดไปเลย ไปต่อเรือเว้ยขวาร้ายซ้ายดีมันไม่มีอะไรเว้ย อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท้ายคลิปเราจะพาไปเล่น slither.io นะครับ slither.io แล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ย อูบาลูบู อูบาบาบา เฮ้ย โอ้นี่ก็ไม่ใช่นั่นก็ไม่ใช่เฮ้ยลุงพี่จะเพชรเลยเยอะลุงพี่จะเพชรเลยเยอะลุงพี่จะเพชรเลยเยอะ ลุงพี่จะเพชรเลยบ้า อ้าวมาฉันเหรอ มาฉันล่ะ ไม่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  ฉันต้องการเหล็กด้วย ชุบ เฮ้ยฉันต้องไปอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย นั่น ฉันต้องไปแบบนี้ใช่ ไหมใช่ไหม เจ้ามาแล้วก็ขอจบกันเพียงเท่านี้กันครับบ๊ายบาย มาลองมาเห็นมาค่ะเบิ้ง ไอ้นี่
นะคะเป็น
มาเล่นมาครับนั่นกัน
ไม่ทรงบอกไอ้ทรงแม่ค่ะแอน
แล้วหนึ่งค่ะยังบลึก ออกจากคลิปเลย